สวัสดีค่ะคุณผู้ชมค่ะต้อนรับเข้าสู่ช่วงเวลาของข่าวเที่ยงเศรษฐกิจนะคะในภาวะที่เศรษฐกิจยังฟื้นตัวไม่ชัดเจนประกอบกับราคาสินค้าเกษตรยังคงตกต่ำแน่นอนค่ะว่าย่อมส่งผลกระทบต่อรายได้และก็กำลังซื้อของประชาชนนะคะโดยเฉพาะผู้ที่มีรายได้น้อยทั้งในภาคของการเกษตรและนอกภาคการเกษตรก็อาจทำให้มีความจำเป็นที่จะต้องกู้ยืมเงินจากสถาบันการเงินมาบริหารสภาพคล่องในครอบครัวซึ่งรัฐบาลก็เห็นว่าสถาบันการเงินเฉพาะกิจของรัฐเนี่ยแหละค่ะควรที่จะเป็นหน่วยงานหลักในการช่วยให้ประชาชนได้เข้าถึงสินเชื่อได้มากขึ้นนะคะเมื่อวานนี้นายสมหมายภาษีรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังจึงได้ประชุมร่วมกับ ผู้บริหารธนาคารเฉพาะกิจของรัฐทั้งธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์การเกษตรหรือว่าธกส ธนาคารออมสินธนาคารพัฒนาวิสาหกิจขนาดกลางและขนาดย่อมแห่งประเทศไทยหรือ เอส เอ็ม อี Bank และธนาคารอาคารสงเคราะห์ซึ่งก็ได้กำชับให้แบงก์รัฐร่วมเป็นช่องทางในการช่วยให้ประชาชนทุกกลุ่มเข้าถึงสินเชื่อมากขึ้นโดยไม่จำเป็นต้องเป็นมาตรการให้สินเชื่อใหม่หรือว่าเพิ่มวงเงินสินเชื่อแต่ขอให้เข้าไปดูให้ทั่วถึงมากขึ้นซึ่งรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังก็บอกว่าที่ผ่านมาแบงก์รัฐปล่อยสินเชื่อได้ค่อนข้างดีอยู่แล้วค่ะก็ถือว่าเป็นข่าวดีแล้วก็ต้องติดตามว่าแบงก์รัฐจะมีมาตรการช่วยเหลือผู้มีรายได้น้อยให้เข้าถึงสินเชื่อมากขึ้นได้อย่างไรบ้าง ส่วนเรื่องที่สหภาพยุโรปหรือว่า อี ยู ให้ใบเหลืองสินค้าประมงไทยให้เวลาแก้ปัญหา หก เดือนก่อนให้ใบแดงห้ามนำเข้า รัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์มั่นใจค่ะว่าผลจากการเร่งรัดแก้ไขปัญหาเรื่องแรงงานประมงซึ่งรัฐบาลเตรียมการมานานพอสมควรแล้วจะทำให้ไทยหลุดพ้นจากข้อกล่าวหาของ อี ยู ได้พลเอกชัชชัยสาริกัญญะรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์กล่าวว่ารัฐบาลได้เตรียมการมานานพอสมควรในการแก้ไขปัญหาประมงไทยโดยได้มีการตั้งคณะกรรมการที่มีนายกรัฐมนตรีเป็นประธานและยังมีการออกกฎหมายเพิ่มเติมหลายฉบับซึ่งอาจจะประกาศใช้ไม่ทันในช่วงนี้แต่เชื่อว่าภายในระยะหกเดือนข้างหน้าจะดีขึ้นอย่างแน่นอนทั้งจากการที่ได้เร่งรัดดำเนินการไปแล้วและกฎหมายหลายฉบับจะประกาศใช้ในเร็วๆนี้นะคะทั้งนี้จากข้อมูลของกรมส่งเสริมการค้าระหว่างประเทศระบุว่าการส่งออกสินค้าอาหารทะเลกระป๋องและแปรรูปไทยไปยัง อี ยู ในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก มีมูลค่า หกร้อยสี่สิบเจ็ด ล้านเหรียญสหรัฐ ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด มูลค่าลดลงเหลือ สามร้อยแปดสิบเก้า ล้านเหรียญสหรัฐ และในช่วง สอง เดือนแรกของปีนี้มีมูลค่า สี่สิบหก ล้านเหรียญสหรัฐ ลดลงร้อยละ ยี่สิบเอ็ด เมื่อเทียบกับช่วงเดียวกันของปีก่อน ด้านพลเอกสุรศักดิ์ กาญจนรัตน์รัฐมนตรีว่าการกระทรวงแรงงานกล่าวว่าขณะนี้กำลังให้เจ้าหน้าที่ตรวจสอบรายละเอียดการให้ใบเหลืองของ อี ยู ว่ามีส่วนใดที่ยังไม่เป็นไปตามมาตรฐานของ อี ยู และส่วนใดเกี่ยวข้องกับกระทรวงแรงงานบ้างซึ่งที่ผ่านมาได้มีการบังคับใช้กฎหมายคุ้มครองแรงงานอย่างเข้มงวดทั้งภายในสถานประกอบการที่เกี่ยวข้องกับกิจการประมงทะเลและการทำงานบนเรือประมงและยังได้ออกกฎกระทรวงคุ้มครองแรงงานในงานประมงทะเลพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ที่มีผลบังคับใช้ตั้งแต่วันที่ ยี่สิบสอง ธันวาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ซึ่งก็เป็นไปตามมาตรฐานในระดับสากล ด้านกระทรวงเกษตรและสหกรณ์นะคะก็เร่งหาทางแก้ปัญหาให้ทันเวลาซึ่งอาจเสนอใช้อำนาจมาตรา สี่สิบสี่ ในการทำประมงรวมทั้งจัดทำแผนระดับชาติป้องกันสินค้าประมงตามกฎ ไอ ยู ยู ค่ะนายปิติพงษ์พึ่งบุญณอยุธยารัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์เปิดเผยมาตรการแก้ไขปัญหาที่รัฐบาลและกระทรวงเกษตรเร่งรัดดำเนินการอยู่ก็คือการปรับปรุงพระราชบัญญัติการประมงและกฎหมายลูกให้สอดคล้องกันซึ่งขณะนี้อยู่ระหว่างรอประกาศในพระราชกิจจานุเบกษาและแต่ว่าขณะนี้กำลังพิจารณาว่าจะเสนอใช้อำนาจตามมาตรา สี่สิบสี่ หรือประกาศเป็นพระราชกำหนดเพื่อให้สามารถดำเนินการได้ทันเวลาระหว่างรอประกาศใช้กฎหมายใหม่รวมทั้งจะมีการจัดทำแผนระดับชาติในการป้องกันสินค้าประมงที่เข้าข่ายการทำประมงผิดกฎหมายขาดการรายงานและไร้การควบคุมหรือ ไอ ยู ยู เพื่อแสดงเจตจำนงว่าไทยมีแผนแก้ไขปัญหาดังกล่าวจริงโดยจะดำเนินการให้เสร็จภายในสองสัปดาห์เพื่อเสนอคณะรัฐมนตรีนอกจากนี้จะมีการปรับปรุงระบบการตรวจสอบย้อนกลับสินค้าประมงที่ส่งไปยัง อี ยู ด้วยค่ะ ส่วนความคืบหน้าโครงการสร้างรายได้บรรเทาปัญหาภัยแล้งในพื้นที่แล้งซ้ำซากตำบลละหนึ่งล้านบาทนะคะขณะนี้โครงการก็ได้ผ่านการพิจารณาครบทั้งหมดแล้วคาดว่าเงินจะถึงมือเกษตรกรภายในวันที่ สามสิบ เมษายนนี้ค่ะนายสมปองอินทองรองปลัดกระทรวงเกษตรและสหกรณ์เปิดเผยว่าคณะกรรมการระดับกระทรวงได้พิจารณาโครงการบรรเทาปัญหาภัยแล้งในพื้นที่เป้าหมาย สามพันห้าสิบเอ็ด ตำบลจำนวน หกพันห้าร้อยเก้าสิบแปด โครงการครบทั้งหมดแล้วรวมงบประมาณกว่า สามพัน ล้านบาทและสำนักงบประมาณได้อนุมัติงบประมาณลงสู่พื้นที่แล้วจำนวน ห้าสิบแปด จังหวัดกว่า ห้าพัน โครงการวงเงินกว่า สองพันห้าร้อย ล้านบาทส่วนที่เหลืออีก สี่ร้อยหกสิบเอ็ด ล้านบาทคาดว่าจะพิจารณาแล้วเสร็จภายในสิ้นเดือนเมษายนนี้ สำหรับพื้นที่ที่ไม่เสนอโครงการนะคะมีทั้งหมด เจ็ด ตำบล ได้แก่ตำบลศรีบุญเรืองอำเภอเมืองจังหวัดมุกดาหารตำบลในเมืองอำเภอเมืองจังหวัดยโสธร ตำบลสำนักบกอำเภอเมืองจังหวัดชลบุรี ตำบลพระพุทธบาทและตำบลขุนโขลนอำเภอพระพุทธบาทจังหวัดสระบุรี ตำบลท่าตูมอำเภอแก่งคอยจังหวัดสระบุรี และตำบลประจวบคีรีขันธ์อำเภอเมืองจังหวัดประจวบคีรีขันธ์สาเหตุที่ไม่เสนอโครงการเนื่องจากมีปัญหาขาดแคลนแรงงานภาคการเกษตรและเกษตรกรในพื้นที่ได้มีการพิจารณาแล้วว่าไม่ได้รับผลกระทบจากภัยแล้งค่ะ ไปดูการลงทุนในตลาดหุ้นไทยกันบ้างนะคะวันนี้ดัชนีเคลื่อนไหวผันผวนในกรอบแคบๆค่ะส่วนตลาดหุ้นสหรัฐปิดการซื้อขายเมื่อคืนที่ผ่านมาอยู่ในแดนลบเป็นส่วนใหญ่เนื่องจากนักลงทุนวิตกกังวลเกี่ยวกับผลประกอบการของบริษัทเอกชนที่ออกมาไม่ค่อยสดใสค่ะโดยปิดตลาดวันที่ ยี่สิบเอ็ด เมษายนนะคะดัชนีดาวโจนส์ลดลง แปดสิบห้าจุดสามสี่ จุดปิดที่ระดับ หนึ่งหมื่นเจ็ดพันเก้าร้อยสี่สิบเก้าจุดห้าเก้า จุด NASDAQ เพิ่มขึ้น สิบเก้าจุดห้าศูนย์ จุดปิดเหนือ ห้าพัน จุดไปเรียบร้อยนะคะขณะที่ เอส แอนด์ พี ห้าร้อย ลดลงเล็กน้อยค่ะ สามจุดหนึ่งหนึ่ง จุดฝั่งตลาดหุ้นเอเชียปิดภาคเช้าวันนี้ดัชนีนิกเกอิตลาดหุ้นโตเกียวพุ่งขึ้นไป สองร้อยสิบสี่จุดสองแปด จุดแต่ระดับสูงสุดครั้งใหม่ในรอบ สิบห้า ปีค่ะที่ สองหมื่นหนึ่งร้อยยี่สิบสามจุดสามเจ็ด จุด ขณะที่หางเสียงตลาดหุ้นฮ่องกงเพิ่มขึ้น เจ็ดสิบแปดจุดสี่แปด จุดส่วนตลาดหุ้นไทยปิดภาคเช้าวันนี้นะคะดัชนีแตะที่ หนึ่งพันห้าร้อยหกสิบสี่จุดหกเก้า จุดปรับตัวลดลงไป สี่จุดหกหก จุดด้วยมูลค่าการซื้อขายอยู่ที่ หนึ่งหมื่นเก้าพันหกร้อยเก้าสิบสอง ล้านบาท ด้านสถานการณ์ราคาน้ำมันดิบปรับตัวลดลงหลังจากที่ปรับขึ้นมาหลายวันติดต่อกันค่ะโดยที่ตลาดไนเม็กซ์ของสหรัฐลดลงไป หนึ่งเหรียญสิบสอง เซนต์ปิดที่ ห้าสิบห้าเหรียญยี่สิบหก เซนต์ต่อบาร์เรลส่วนเบรนท์ตลาดลอนดอนลดลง หนึ่งเหรียญสามสิบเจ็ด เซนต์มาปิดที่ หกสิบสอง เหรียญกับอีก แปด เซนต์ต่อบาร์เรล ปิดท้ายกันที่ราคาทองคำในประเทศนะคะวันนี้ราคาทองปรับขึ้นมา ห้าสิบ บาทต่อบาททองคำโดยราคาทองคำแท่งรับซื้ออยู่ที่บาทละ หนึ่งหมื่นแปดพันสามร้อยห้าสิบ บาทขายออก หนึ่งหมื่นแปดพันสี่ร้อยห้าสิบ บาทส่วนทองรูปพรรณขายออกอยู่ที่ หนึ่งหมื่นแปดพันแปดร้อยห้าสิบ บาทค่ะ หมดเวลาของข่าวเที่ยงเศรษฐกิจแล้วนะคะช่วงต่อไปติดตามสถานการณ์ในต่างประเทศดิฉันลาคุณผู้ชมไปก่อนสวัสดีค่ะ